สวัสดีครับผมบีก็ไอเคบอมบีนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่กันในเกม Project Mugetsu อีกแล้วนะซึ่งวันนี้พี่ก็จะมาสอนวิธีการฟาร์มเวลแบบไวจีนะโดยปกติเนี่ยก็คือเราฟาร์มเวลตาม quest ใช่ไหมแล้วก็ไปรับ quest แล้วก็ฟาร์มมอนไปนะแต่วิธีนี้ก็คือการให้เพื่อนพาฟาร์มนะก็คือเกมนี้ถ้าเกิดเราทำ damage เนี่ยไม่ว่าเท่าไหร่ก็ตามนะมันก็จะได้เวลนะซึ่งเราก็แค่ไปทำ damage ใส่มอนใช่ไหมแล้วก็ ให้เพื่อนตีจนตายสมมติเราเวลหนึ่งเนี่ยเราก็แค่ไปตีบอสเลยเนี่ย แล้วก็ให้เพื่อนฆ่าบอสอะไรแบบนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเราแบบว่า ไม่มีเพื่อนนะพี่แบบเหมือนพี่เนี่ยเล่นคนเดียวใช่ไหมแล้วอยากจะทำแบบเนี้ยมันก็ทำได้เหมือนกันก็คือสมมติว่าเขา ตีบอสหรือตีอะไรกันอยู่พี่ก็แค่ไป skill ใส่หนึ่งทีแล้วก็พี่ก็วิ่งไปตรงอื่นเลย ซึ่งมันก็ได้เวลนะเดี๋ยวพี่ขอหาก่อนว่าเขาจะตีบอสกันหรือเปล่าตอนนี้ โอเคเหมือนตอนเนี้ย คือมันมีโปรมาตีใช่ไหม พี่ก็จะทำการ ใช้ skill ใส่แล้วกัน พี่จะใช้ skill ใส่ skill หนึ่ง ตอนนี้มันยังไม่โดนเดี๋ยวพี่เราขอให้มันโดนแบบจังๆโอเคตอนนี้พี่ก็ทำ damage ใส่มอนแล้วนะ เห็นไหมบอสมันไล่ตีพี่แล้วทีเนี้ยพี่ก็จะไป แอบเงียบๆนะ พี่จะแอบไปแอบเงียบๆให้โปรมันตีไป นะ เพราะตอนนี้พี่อยู่ใน Public Server แล้วนะเลย พี่จะไปยืนนั่งสมาธิอยู่ตรงนี้แล้วกันแล้วก็รอตอน เขาเรียกไงตอน เขาตีเสร็จ โอเคเห็นไหม พี่ได้ละ นี่ขนาดคือแบบพี่รอประมาณ 6-7 นาทีเลยมั้งที่พี่ไม่เข้าไปตีเนี่ยคือพี่แบบว่านั่งรอเฉยๆพี่แบบใช้ skill ครั้งเดียวแล้วพี่นั่งรอเฉยๆก็ได้ทั้งเวลได้ทั้งเงินนะ ก็ สามารถทำได้ทั้งมอนแล้วก็ มอนปกติแล้วก็บอสนะก็ไปทำกันได้สมมติว่าพี่จะไปตีอรันคาพี่ตีอรันคาไม่ไหวนะพี่อาจจะไปทำ damage ทิ้งไว้แล้วก็ไปตียมทูตที่พี่ไหวนะ ก็นี่แหละวิธีการฟาร์มซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่แบบว่าอยากฟาร์มแบบไวๆนะแล้วก็มีเพื่อนหรือว่า มาทำแบบนี้ก็ได้แบบว่าทำ damage ทิ้งไว้เฉยๆนั่นแหละก็ นี่แหละ ก็คือวิธีที่พี่มาเสนอนะก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม bghxst ต้องขอตัวลาไปก่อนไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ